สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจ กับลาว VIP นะ ประจำวันที่ 20 พฤศจิกายน 65 วันอาทิตย์แล้วเนาะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 5 กับ 8 6 กับ 9 50 51 53 56 58 59 80 81 82 83 85 86 89 จับคู่ก็ 56 65 59 95 68 86 89 98 นะ 986 596 386 985 ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อเมื่อคืนเฉพาะกิจเราแตก 3 ตัวเด้อ ต่อไปเรา VIP 3 กับ 6 5 กับ 8 30 31 33 นะ 35 36 37 38 39 50 51 53 56 57 58 59 นะคะ 581 386 385 680 จับคู่ก็ 36 63 35 53 68 86 85 58 นะคะ จับคู่ซื้อด้วยกันเด้อ8 กับ 5 มาเหมือนกันต่างกันที่ 3 กับ 6 กับ 6 กับ 9 6 5 8 นี่มาเหมือนกันต่างกัน 9 กับ 3 นะคะ ก็ 5 9 3 5 9 591 593 596 597 อย่างนี้ก็ได้เนาะ 351 357 359 680 682 684 อย่างนี้ก็ได้เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ซื้อเอาเด้อมันถึงไม่เปลืองเงินเยอะ หันเอา4ตัวนี่มันต้องเข้าสักตัวจนได้เลยเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางที่ลงนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้ เฮงเฮงปังปังค่ะ สวัสดีค่ะ